ขอบคุณครับ ให้ฉันตายก่อนที่รักให้500ขอบคุณครับ ให้ฉันตายก่อนได้ไหม ก่อนเธอเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่น ชีวิตฉันก็คงไม่ยาวไม่ยังไม่ยืนเมื่อรักเธอ กลับมาก็ คำโอเคนะขอบคุณครับ รักนะหนูขอบคุณมากครับโอ้ยวันนี้ ต้องขอบคุณแล้วก็ทุกคนน่ารักมากวันนี้ แม่ขอต่ออีก100 100นี่ ให้ฉันตายก่อนเอาบุญ จบแล้ว ฮะ อะไรนะครับผมครับ อะไรนะเอาให้จบด้วย ก่อนที่ใจคุณจะมีรัก ต่อ โอเคนะ เพราะว่าถ้าต่อจากเนี้ยมันต้องมีต่ออีกหนึ่งใบครับ โอ้โหแล้วมาจริงแต่อันนี้อะไรครับเนี่ย อุ้ย มาทุกคนนี่ ขยันปริ้นจริงนะเนี่ย นะครับรักคนโทรมาจังเลยของพี่พี รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวัน ณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้รักคนโทรมาจังเลยฝากตึกร้อนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้ผมกำลังใจง่ายรู้สึกใครขออะไรมาก็ร้องให้หมดเลย ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะมาต่อเลยครับเพลงต่อไปครับ บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ก็แก่จนเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักยุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ เคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อถนอมไปเล่นอยากให้น้องไปเป็นฝากพี่ฝากให้ หากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน มีลูกชายจะต้องไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาลมาเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้า ช่วยหา ที่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาที่มามาเป็นของแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน มีลูกชายจะต้องไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาลมาเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าช่วยหา นี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมามาเป็นกองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ เหนื่อยกันหรือยังครับ ใครยังไม่เหนื่อยขอเสียงดังๆเลยเลย ขอบคุณครับ อ่ะตอนแรกว่าจะสนุกต่อคุณแม่ขอเพลงอะไรครับ เหมือนคุณแม่จะขอเพลงอะไรสักอย่าง อะไรนะ พบรักปากน้ำโพ เป็นบุญตา ที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโง่ โกโก้ใส่เสื้อสี ลาย น้ำใจเอื้อเฟื้อเดี๋ยวนะผมยังร้องไม่จบเลยแม่ว่าอะไรนะ ลมเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร หวานไม่เป็นอยากอยู่ใกล้ แม่คน บางอ่อนคนจน อย่างฉัน ยัง หวานไม่เป็นคุณพี่นี่ขยันจับมือเนาะ ที่มีบทเล่นไม่เป็นเหมือน ลม โอ้ย ผมก็หวานไม่เป็นข้างหลังข้างๆนี่ก็บิ้วบิ้วนะแม่ นี่ครับ 3 2 1 ประกบขอหน้าไม่ทันสมัย หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย พอยิ้มหวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ใส่บาดใจบาดคอ ขอบคุณครับ แม่ขอ เอางี้ไหมเดี๋ยวเราสร้างกลุ่มไลน์สักกลุ่มนะเข้าไปนั่งต่อคุยกันไหมถ้างั้นวันนี้ไม่น่าจะได้เลิกนะแม่นะ ขอสักเพลงนะแม่จะไปนอนแล้ว คุณแม่รีบนอนไปไหนเนี่ยฮะ อ่ะเพลงอะไรฮะของแม่เมา สวยขยี้ใจ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สุดนี้คือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอา บุญ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะ ที่บ้านมีแม่ครัวหรือยัง ต้องการแม่ครัวหรือเปล่า แม่ทำกับข้าวอร่อยนะ ไม่เป็นไรครับทุกวันนี้ผมทำกินเองก็ได้ครับ สวัสดีครับ เป็นคนเช็ดเสาไฟก็ได้โอ้โห ล้างหลังคาก็ได้พอดีบ้านผมไม่มีหลังคาแม่ 1 2 3ขอบคุณครับ โอเคครับ อ่ะเราพักกันมานานพอสมควรแล้วฮะ เช็คเสียงรอบฮะเผื่อกันว่าใครเครื่องดับแล้วบ้าง ใครยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยฮะ ด้านหน้าด้านหลังนี่ยังมีแรงกันอยู่นะถ้าพร้อมแล้วมา เพลงนี้ครับก็มากับทุกท่านนะครับผมยังแจ๋วอยู่แน่ๆทุกคนเลย เดี๋ยวขอดูสเต็ปการเต้นด้วยนะ เดี๋ยวเต้นตามผมนะทุกคน อ่ะด้านนี้ก่อน ขอดูเอวหน่อยขอดูเอวทุกคนหน่อย ทางนี้ยังไง ตรงกลางว่าไง อีกก็ พอสาวอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30เอา30ทำไมยังสวยยังเปล่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยเข้าจังน้ำรังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยว่าป่วยยังมองตาแป๋วเอาพบใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่อ่ะเอา40ยังแจ๋วแจ๋วจะจนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน50โอ้ยแม่แก้มสองกิบเอา50ดูสิยังสวย ถ้ายังไง ดูนะ โอ้โห ทางนี้ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง สุดยอดครับ นี่ โอ้โห ผมไม่เหรอจริงปะเนี่ย เอาใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเอา50ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันแล้วก็เอ้ยมามันเอามาตอน60โอ้ยแม่แก้มสองกิบเอา30ดูสิยังสวยเอา40ดูสิยังสวยเอา50ดูสิยังสวยเอา60ดูสิยังสวยเอา70ดูสิยังสวย90ดูสิยังสวย เหนื่อยกันยังฮะ ยัง ถ้ายังได้ไหมมาอีกฮะ ว่า ขอดูก่อนยังไงดิ ตรงนี้ตรงนี้ ปะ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  ตรงกลางบ้างนี่สีชมพูทั้งหลายนี่ปะ ปะปะปะ ขอบคุณครับ ครับผมแป๊บนึงนะครับน้องชาย อะไรนะฮะ ได้ครับแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาฟังเพลงกันต่อเลยครับผม ขอบคุณครับ สนุกให้เต็มที่ฮะเพลงนี้ฮะ ได้ฮะ อย่าลืมติดต่อสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าตอนย้อนไปอายุแกกันไปจากพอดี พี่ต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆลูกสาวก็พัทยาราตรีอย่าลืมโตพี่ดอกวันที่ฉันรัก ชีวิตอย่าลืมนะ ต้องภาเพียรให้ยอมทำ ฟังแค่เราฟังกันกันจำแค่สู้ทนทำเก็บนำมาหลายปี คือต้องออกมายืนระเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ จะได้สายเอวก็ดีสายที่ความดีในคืนละกี่กันมา มา โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไปไปไป บัดนี้ยายแหลมยายเหลา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง คอยนั่งพัดปีเอาใจ นาทีที่ใจการโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูไม่ได้มาดัดแปลงกันเจอแล้วขาดใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโท อ่ะขอดูสเต็ปฝั่งนี้หน่อย เห็นเต้นกันสนุกสนานเหลือเกิน โอ้โหยอดยกไปยกไป ปักเมียนั้นแค่เรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งฟังพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่หนุ่มไทยย่านโพตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ว่ารักแรกกันแล้วฝากใจถ้าจะดูเข้าไปพัทยาครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครั้งที่ 11ที่เราได้จับมือกัน สนุกไหมครับทุกคน วันนี้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานก็รู้สึกดีใจครับอยากขอบคุณอีกรอบนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมสนุกสนานให้กำลังใจกันแล้วก็สำหรับใครที่มอบอะไรให้ทั้งหน้าเวทีแล้วก็ออนไลน์ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมก็ขอให้กลับไปเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยนะฮะ เพลงนี้ครับ เพลงที่ทุกคนรอคอยนะครับผมเพลงนี้ ขอลาครับ แต่เธอมาขอ ลา น้ำตา ตกใน ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็ พวงมาลัยนะครับวันนี้ขอบคุณ มากนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่า พฤติกรรมไม่เหมาะสมประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมการแสดงทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้มามอบความสุขให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมอบให้ด้วยใจทุกท่านครับดีใจมากๆเลยครับวันนี้ ครับผมวันนี้ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความสนุกในค่ำคืนนี้นะครับ โชว์บนเวทีนี้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมความมันก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่เพียงหน้าที่ของน้องลีโอในวันนี้จบลงแล้วแล้วเจอกันที่งานหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แม่แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะแม่นะขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันงานหน้าเช่นกันนะคะแม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะขอบคุณที่รับแฟนเพลง นะของน้องลีโอ ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสนุกสนานกันต่อแล้วกันครับและยังอยู่กับพวกเราทีมงานทุกคน